ดูลักษณะกบนะครับ ตัวใหญ่มาก ผมได้มาเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยวิ่งตะครุบกันเหงื่อแตกเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยกบนะครับ นี่คือลักษณะกบนานะครับ จะไม่เหมือนกบที่เขาเรียกอะไรกบพันธุ์หรือกบเลี้ยงนะครับ
กบเลี้ยง
ใช่นี่คือกบนาลักษณะกบนาเลยนะครับ
ดูมันจะกรอบ กบนาเนี่ย
ทีมงานก็กำลังเตรียมเครื่องปรุงแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอตัวไป จัดการกับกบก่อนนะครับ ถ้าใครไม่ทานกบก็ขอโทษขออภัยนะ นี่ เจ้าตัวนี้จะโดน ท่านเรียกอะไรอ่อมเนี่ย
อ่อมครับอ่อมแล้วก็ผัดเผ็ดด้วย
อ่อม นี่นะครับพ่อครัวประจำทีมงานของเราเลย
ผมขอเป็นแค่ผู้ช่วย โอเคไหมเนี่ยแบบนี้ไหม
ทีมงานแซ่บๆนะครับนี่
ออมแบบนี้ใช่ไหมนี่ปอง แบบนี้นะ
ครับผมครับผม
ชื่อปองนะครับ
นั่นแหละครับ
ไป
นั่นแหละ
เดี๋ยวเราไปจัดการกบก่อน
ใช่ผมนั่นแหละ
หั่นเป็นชิ้นก่อนครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาวัตถุดิบก่อนนะครับคือข่าแม่แกปลูกไว้ข้างบ้านนะเพื่อนๆนะครับถ้าใครพอมีพื้นที่ก็ปลูกไว้นะครับ ลักษณะต้นข่าก็จะประมาณนี้นะครับนี่ คือเมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้กลับบ้านนะก็เลยยังไม่ได้นอนเลยเพราะผมไปส่องกบมาไปหากบมาแล้วก็ ทำไม่เป็นก็ให้ <laughs> เนี่ยน้องเขยนะครับน้องเขยเขา
พอไหม
ทำให้กิน
พอแล้วพอแล้วหัวเดียวพอแล้วเยอะหัวใหญ่
นี่ต้นข่า นี่ลักษณะหัวข่า
เอานี่ ไอ้ใบมะกรูด
ไปไหนต่อ
มา
ไปเก็บใบมะกรูดกัน แม่แกปลูกไว้อีกแล้ว
ไม่ยอมลงทุนเลยเว้ย
<laughs>
ก็เดี๋ยวให้ครอบครัวเนี่ยจัดการ
เก็บใบมะกรูดกัน เอาไปมะผัดกะเพราเขาใส่ใบมะกรูดนะเนี่ย
ใส่ลงไป
ๆที่ผัดเผ็ดหรือผัดกะเพรา
ผัดกะเพราก่อนแล้วก็แกงอ่อม
ก็ต้องใส่นะ
นี่ครับ ถ้าใครพอมีพื้นที่ก็ลองปลูกไว้นะครับใบมะกรูดเนาะเราเก็บใบมะกรูดเดี๋ยวไปดูต้นมะขามกันที่ว่าผมเคย
พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะเออใช่
เก็บ ใส่ต้มอึ่งนี่
เอานี่ก็ตะไคร้
ตะไคร้นู่นเต็มเลย
นู่น
แม่ก็ปลูกไว้ทำไมไม่รู้รกมากเลยต้นตะไคร้มาดู
ไปดึง ไม่ใช่ นี่ตรงไหน
นี่ครับ
ตรงไหน
ทีมงานกำลังจะมาเอาตะไคร้แล้ว นะครับ
ตุ๊บเป๊ะตุ๊บเป๋
<laughs>
แล้ว
กบที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปก็คือผมไปส่องมาเมื่อคืนเนี่ยครับโอ้ย
แกงอ่อมนี่ยอดมะละแล้วเด้
มีไหม
มีทางบ้าน
มาลาบ้านเรามีใช่ไหม
ใบกะเพรามี ไม่ต้องซื้อ เซฟ
ต้อง ขออภัยเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมพูดกลางครับพูดตกโคราชแล้ว เจ็บกกลิ้น
ไปเอานี่
ไปเหลืออะไรอีก
ไป
ก็เป็น สวนข้างบ้านนะครับ ตามเข้าไป <laughs> ก็พาไปเก็บอะไรนะ
ยอดมะละยอดมะละ
ยอดมะละ โอ้ เราจะเก็บยอดมะละไปเพื่อใส่แกงอ่อมกบด้วยนะครับ นี่โอ้โหเพื่อนๆดูนี่ครับ ยอดมะละ ดอกเขาเหลืองๆใช่ไหม นี่
ดอกเหลืองๆครับยอดอันนี้ยอดมะละนะครับ
เขาเรียกมะละขี้นกนะภาษาบ้านเรา
มะละขี้นกครับไปใส่อ่อมกบทั้งหน่อย
แม่แถวอุดรเขาใส่ไหม
ใส่ครับผม
โอเคนะครับเพราะว่าพ่อครัวเรา จองตัวมาจาก <laughs> อุดรเลยอำเภออะไรนะลืม
อำเภอบ้านดุงครับ
บ้านดุงนะครับนี่นะครับ
ดึงเลย
กินได้ใช่ไหมเชฟ
โอ้สุดยอดแล้วครับ
โอเค
อาหารอีสานบ้านนา
แบบวิถีบ้านเราเลยนะครับแกงแบบ
อันนี้
อีสานเลย
รวบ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 เลยครับ ดึงปื๊ด อันนี้ก็รวบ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 แล้วก็ดึงปื๊ด
โอเค
นี่
เยอะมากเลย
ไปเยอะ
กบเราโลนึงแต่ว่าทำไมผักเยอะจัง
ไม่เยอะหรอก
เอาไม่เยอะเหรอ
ๆ กะเพรา ต้นกะเพรา
กะเพราด้วย
มีกะเพราด้วยเหรอ
เอานี่ตัดนี่
ไป ใช้กรรไกรตัดนะครับ
เออ
กะเพรานี่ปลูกเองไหมหรือว่ามันเกิดหรือว่าซื้อมา
มาตัด
ปลูกเองปลูกเอง
ปลูกเองนะครับเพื่อนๆดูนะเนี่ย เด็ดใบกะเพราแล้ว
ธรรมชาติ
นี่คือแบบบ้านๆเลยนะครับผักสวนครัวเลยนะครับ อันนี้มันใบอะไรเรียกมัน
บวบ
อันนี้ใบบวบครับ
โอ้ บว
บวบหวาน
บวบ
บหวาน
บวบหวานบวบ
เดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าบวบหวานเป็นแบบไหนนะครับ
ยอดพริกด้วยนะ
ยอดพริกใส่ยอดพริกยังอร่อยเลยดิ
จริงไง
ครับ
ขอให้มันกินได้นะ
กินได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวพ่อครัว จะโชว์นะครับ แกง อ่อมใช่ไหม
แกงอ่อมครับแกงอ่อมกบ
แกงอ่อมกบ สูตรบ้านดุงอุดรบ้านเรา แซ่บ
กะเพราเอาไปอีก
ๆเยอะเลย ดูนะครับว่า ผักเยอะมากนะครับที่นี่นะครับถ้าเกิดว่า
เออธรรมชาติ มาเอาต้นนี้ได้ก็ได้
ใครมีพื้นที่ก็ปลูกได้นะครับดู มีหลายๆอย่างเลย ก็ต้นมะเขือ มีดอกมีอะไรหลายอย่าง โอ้ใครมาบอกโต๊ดไอ <laughs>
ครับผม เมื่อนี้จะเป็นการออมกบนะครับเด้อออมกบหน้า เมื่อคืน
ไอ้
ไปกับไอ้
ไหน
ไปซองกบฝนตกครับ
ใส่กบเจ้า เอากบมา
นี่กบครับ สับมาแล้วเด้อครับพี่น้องบ่
สูงๆหน่อยนี่ชามบักใหญ่ เข้าไปใต้น้ำกันบ่แม่นบ่เท่า
ไปแต่เหมือนกันครับผมบ่ได้เห็นเป็นตัวเด้อเพราะว่าถ้าเห็นตอนสับตอนนั้นมันจะน่าเกลียดก็เลยสับมาก่อนครับผม
แมน
ก็เลยสับมาแล้วนี่ไอ้อ่อมที่อ่อมกบครับ
อ่อมกบ โอเค
แล้วที่นี่ก็ที่
บ้านเฮาเนาะอีสานบ้านเฮา
ครับ อ่อมกบไอ้ แบบสไตล์บ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง
เติมน้ำไปเลยเด้อ
อันนี้เป็นเครื่องแกงนะครับเด้อ
สูงๆยังหน่อยนะเท้าสูงๆประมาณนั่นล่ะ
เครื่องแกงอันนี้เครื่องแกงครับเครื่องแกงมี
มีหยังแน่
ข่าตะไคร้แล้วก็พริกสดแล้วก็
โอ้
หอมซอยแต่ว่าหอมเขาไม่ได้ตำครับเด้อหอมแค่ซอยใส่ซื้อ
ขอเห็นหน้าพ่อครัวหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
ใส่แว่นตายัง ไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่มา
โอเค นี่คือ ที่ไป <laughs> ไต้กบนำกันเมื่อคืนนี้เด้อพี่น้อง ได้มาก็มาหาอยู่หากินนะแบบ วิถีบ้านๆ
รอยยิ้ม อย่าแยงไว้รอยยิ้ม <laughs> รอยยิ้มพ่อครัว
<laughs>
เอ้ยที่นี่
ยังก่อ
ปลาร้าครับผมปลาร้า
มี
ปลาร้าแล้วก็เกลือเด้อที่นี่ อันนี้คือเป็นการ
หาอยู่หากิน
เฮ็ดหาอยู่หากินนะครับผมแบบอีสานบ้านเฮา
วิถีชาวบ้าน
เนาะ
บ่ได้เตรียมกันเด้อเท้า นี่น้ำปลาร้านี่อันปรุงหมูสุกเด้อ
เอออันนี้นะน้ำปลาร้าปรุงสุกเนาะ
เกลือ แม่น
อืม
ใส่น้ำปลาร้าเท่าไหร่
ใส่ตามปริมาณที่ ตามเนื้อกบนะครับ
อ๋อคือ
ตาม วัตถุดิบที่เรามี
ไม่กะเกณฑ์ว่าต้องเท่านู้นเท่านี้
ครับไม่ได้กะเกณฑ์ว่า
โอเค
มากน้อยแค่ไหนแต่ตามปริมาณเนื้อกบเรามีครับ
โอเค ตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสมนะพี่น้องนะโอ้ยบางครั้ง ผมเป็นคนอีสานคนอุดรครับบางที่มันอยู่ข้างนี้มันก็
อันไหนก่อน
หลงว่าภาษาเขาเจ้ามันก็โอ้ยจะได้ดอกโอ้ยาก <laughs> บอกว่าซื้อมันบอกยากอีก
เว้ายากติ
เดี๋ยวก็ว่าบ้านเจ้าของเดี๋ยวก็โอ้ยจังไงดอก
ตกโคราชอีก
เดี๋ยวก็ตกโคราชมันบอกยากอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเอาเด้อ
ชมยาวๆนะครับเพื่อนๆนี่คือคลิป อ่อมกบ บ้านเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่แม่นบ่
ขอยกจังหน่อยเด้อ
จัดไป พอแซ่บๆเนาะพี่น้องนะ
พอแซ่บๆครับ
มื้อวันหยุดนำ แต่กบมานำ
อันนี้เขาก็เอาเครื่องใส่เนาะครับ
เครื่องใส่ไปแต่หึงแล้ว ที่ว่าใส่อย่างนี้
บ่เอาเครื่องใส่แล้วแต่ว่าบัดนี้เขาจะเอากบลง
โอ้
คั่ว ครับ เอาเครื่องเทศใส่แล้วเขาเอากบลงคั่วนำ
นะครับ โอเค
มันสิได้หอมมันสิบ่คาว
พูดกรุงเทพได้ไหมผมเจ็บกกลิ้นอ่ะ
เหรอครับ
นั่นเลย
โอ้ยผมบอกอีสานนี่เก็บพวกนี้ทั้งได้
<laughs> ว่าได้หัวกันพี่น้องเอ้ยนะครับพ่อครัวประจำทีมงานของโตเต๋นะครับคนอุดรเฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลี
แต่ ที่แต่เบิ้งว่าอย่างนี้แต่เบิ้งอันนี้ย่านไฟมันดูด
อันใดก่อน <laughs> อันนี้เราใช้กระทะไฟฟ้าวันนี้ วันหยุดนะก็นะหากับพงกับแก้มพอดีนะครับเมื่อคืนนี้ก็ ไปถ่ายคลิปใต้กบกับน้องเขานะครับ ใครยังไม่ได้ชมคลิปนั้นก็ไปชมคลิปได้นะครับนะ เราไปหาใต้กบดำกันแม่นบ่
ครับผม
นะ
สุดยอดเลย
ได้หลายอีหลีนะ
<laughs>
ว้ายจวดๆพี่น้องเอ้ย มือวันหยุด จวดๆน้ำกัน กับแก้มมือเนี่ย
อ๋อตอนไหนเฮามื้อนี้ก็ได้ไม่กับของกับน้ำจิ้มกันแล้วเนาะ
แมน
ก็เลยอยาก
มาให้พี่น้อง
ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้หยัง
แมน
คือนะครับใส่เกลือด้วยนะครับตอนเราคั่วเราต้องใส่เกลือหน่อยนึง
เสียงรถไฟมาละ
ตามปริมาณนะครับ
ใส่มากเค็มมากใส่น้อยเค็มน้อย โอเค
ใส่เกลือก่อนครับ เราคั่วไปเลยครับคั่วจน เนื้อกบมันสุกแล้วครับ
สูตรบ้านดุงเลยอุดร
ครับผม
อีสานของแท้
ต้องคั่วไปเรื่อยคั่วให้มันสุกก่อน
โอเค คลิปนี้ชมยาวๆนะครับเพื่อนๆปลาร้าใส่แล้วเกลือใส่แล้วนะครับ
แล้วก็
ผงแซ่บนัวใส่ไหมหรือไม่ใส่
ใส่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใส่เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
โอเค เอาเด้อใครไปอยู่ <laughs> แถวต่างเมืองนะครับ คิดถึงแม่ หมายก่อนเราทำกับข้าวแบบนี้กันแหละ เดี๋ยวเมนูหน้าเชฟพ่อครัวไม่ใช่เชฟนะพ่อครัวว่าจะผัดเผ็ดกบ ให้ชิม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะว่าจะได้กบมาผัดเผ็ดไหม ตอนนี้เราทำอะไร รอให้กบสุกหรือว่าอะไรไง
รอให้กบสุกครับผม
นี่คือชมหน้า พ่อครัวนะครับ คนบ้าน
ร อให้กบสุกก่อนนะครับ
โอเค
เพราะว่าเมื่อคืนก็ไปส่งกบกับพี่เขา
ใช่จนเช้า
เหนื่อยง่วงนอน
แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมคลิปเนาะว่าเรา
ก็
ไปหาวัตถุดิบมากัน
มาทำคลิปให้ดู
ใช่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 
เพราะว่าเมื่อคืนก็เหนื่อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วง่วงนอน
ใช่ใช่
หิวข้าวดาวก็เลยต้องมาทำกับข้าวอะไรกินกัน
ครับ
ก็เลยอยากให้พี่ๆน้องๆได้ดูด้วยว่า ท
ออมกบก็ทำแบบนี้นะครับ
ำแบบบ้านๆเรานี่แหละ
บ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยป้องไป
เริ่มจะสุกแล้วเริ่มสุกแล้ว
กินได้เลยใช่ไหม
ยังกินตอนนี้กินไม่ได้ยังไม่เสร็จ
เหรอเอา
รอก่อนแป๊บนึงครับต้องใจเย็นก่อนแป๊บนึงคั่วกบก่อน
เครื่องปรุงหลักๆก็จะมีพริกกระเทียมนะครับหอมแดงนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับสมุนไพรบ้านๆแล้วก็จะมี เกลือกับน้ำปลาร้านะครับ
อันนี้ก็มาแล้วเราก็ใส่น้ำสักหน่อยทีนี้
รอให้กบสุกใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำ
ครับ แล้วก็คั่วให้กบมันสุกแล้วก็มันจะได้ไม่คาว มันจะได้ไม่คาวแล้วทีนี้เราก็เติมน้ำทีหลังแล้วก็ ปรุงเครื่องปรุงอะไรใส่ผักใส่อะไร
คือ ชุดผักเราก็ถ่ายให้ดูข้างต้นเดี๋ยวดูอีกทีนึงอันนี้อะไรพี่ใบไม้
อันนี้ผักชีลาวครับผักชีลาว
ผักชีลาวอันนี้ล่ะ
ต้นหอม
ต้นหอม
อันนี้ใบมะระใบ ผักไส้ครับผักไส้บ้านเฮาเอิ้นผักไส้
บ้านเอาอื่นผักไส้แม่นบ่
ผักไส้
หากินยากนะผักไส้ อันนี้ล่ะ
อันนี้ยอดพริกครับผม
อ๋อ
ยอดพริก
เด็ดเลย
ผักก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะเพื่อนๆแกงอ่อมกบกัน คนไหนอยู่แถวกรุงเทพถ้าคุณเคยกินคุณก็กลับบ้านไปหากินเอาดื้อ
ไม่รู้เท่าไหร่ใน
ใช่ในกรุงเทพแพงนะครับกบ
โลละ500นี่เขาว่า
นี่แกงอ่อมนะครับเพื่อนๆ สูตรอีสานบ้านเฮาแท้ๆเลยนะครับปลาร้าใส่แล้ว เครื่องปรุงต่างๆก็ใส่แล้ว ครับตอนนี้ก็น้ำเริ่มเดือดแล้ว ชมไปเรื่อยๆถ้าใครชมคลิปนี้จบนะครับก็คือ
ทำกินได้เลย
ทำกินได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
ทำกินไปด้วยแล้วก็เราก็เป๊กไปด้วยเดี๋ยวซีเรียส
จวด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 
จะจวด
วันหยุดวันหยุด
จะจวดไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
พี่น้อง
ไม่ผิดกฎพี่อยู่เสียงดังเป้งเลยเอาไป
จวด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  เฉพาะวันหยุดนะ
ใช่
เฉพาะวันหยุด
เดี๋ยวเราก็จะมีต้มอึ่งเผาปลา
เอาแกงเปิดดีกว่า
แกงเปอะ
นี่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 แกงเปิดอร่อย
เหรอ
อุ้ยสุดยอดเลยวันนั้นอุ้ยสุดยอดเลยมันทำ
อาหารหน่อไม้สดไหมหรือว่าหน่อไม้หน่อไม้สดนะครับ
อร่อยเลย หน่อไม้สดหน่อไม้สดทำ เดี๋ยววันอาทิตย์ไหน นี่หน่อไม้สดสองหน่อพอ
ฟิวก่อนเดี๋ยวให้มันสุกก่อน
หนึ่งคราวนี้ พ่อครัวเราจะเติมอะไรลงไปผงอะไรผงแซ่บนัว
ผงแซ่บนัวครับผงแซ่บนัวหน่อยนึงนะ เอออันนี้
ใส่มากอร่อยมาก
มันแล้วแต่คนชอบด้วยครับเด้อใส่หลายก็แซ่บหลายแต่ว่าผมมักผมก็ใส่หลายๆ
คนไหน ครับ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยเนาะนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเค
อ่ะ มาที่นี่ใส่ผักครับ
พระเอียงก่อน
ไอยอดพริกครับยอดพริก
อ๋อยอดบักพริกมันห่อติ
ครับผมใส่ยอดพริกก่อนนะ
โอเค
ยอดพริกก่อนนะครับ แล้วก็ เอาใบมะระ อันนี้อ่อมแบบขมๆนะครับอ่อมแบบขม
บ้านเฮาเนาะ แม่นบ่
เอาเหลือมันน่ะมันเยอะมากมันจะขมไป
<laughs> ตอนนี้ถึงขั้นตอนการ เติมผักแล้วนะครับเพื่อนๆ
อันนี้คือแกงอ่อมนะครับ แล้วอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้
หอมผักชี
หอมหอมผักหอมครับต้นหอมต้นหอม
ต้นหอมธรรมดาใส่ลงไปเลย
ต้นหอมธรรมดาครับ
นะครับ ไป พี่น้องไปหาข้าวเหนียวมานำมาทานำ ได้กินนำกัน อ่อมกบเนาะมื้อนี้
อ่อมกบกินกับข้าวเหนียวนะครับเด้อนี่อันนี้กินกับข้าวเหนียว
บ้านเฮาเนาะอีสานบ้านเฮา
สุดยอดเลยแหละ แล้วก็อันนี้ผักชีลาว ผักชีบ้านเฮาครับ
แถวโคราช
นี่ยังก่อ
โคราชเขาบอกว่าชีฝอย
ผักชีฝอยทั้งนี้เขาเรียก
อ๋อ
เออ
ผักชีฝอย
อืม
เดี๋ยวเอาไว้รดน้ำก่อนสักหน่อย
เอาไป โอเค นะครับ ใส่ผักลงไปแล้ว ปรุงชิมหรือยังเดี๋ยวผมเอาช้อนมาให้ชิม
โอเคครับผม อันนี้แซ่บดีครับแบบบ้านเฮา แบบบ้านๆ
มาถึงขั้นตอนชิมแล้ว
เดี๋ยวให้ผมชิมก่อน
เอาอีหลีเด้อเฒ่า แซ่บก็แซ่บบ่แซ่บก็เจ้ายอมรับเด้ว่าฝีมือเจ้าบ่ฮอดเด้ คืออิหยังก่อ
แซ่บพอแล้ว
แม่นบ่
แซ่บอยู่
นั่นแม่นบ่
มีเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าก่อน มันต้องนัวน้ำปลาร้าหน่อย
เติมน้ำปลาร้าได้ ขาดยังก่อเติมน้ำปลาร้าเพิ่มไปอีก
อืม
เท่าไหร่อีกกี่ทัพพี1ทัพพี ขาดไม่ได้นะอาหารบ้านเราเนาะ
น้ำปลาร้าออมต้องใส่น้ำปลาร้าครับผม
แมน
โอเคโอเคโอเค
โอเคยังไม่ชิม
ไหนไหนไหน
แกงอ่อม
ใช่ได้ใช่ได้
กบ
ใช่ได้
คนไหนไปทำงานแถวกรุงเทพเด้อ <laughs> คุณไป ทำงานที่นู่นคุณได้กินกบแล้วไป แกงอ่อมกบกันวันนี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ว่าเข้ามาชมคลิปผม
นี่ นี่
มีไข่ด้วยใช่ไหมกบ
นี่พวกไข่ครับไข่กบ
คุณจับได้ใช่ไหมตัวที่เป็นไข่กบอ่ะ
ครับ
โชว์หน่อยดูโชว์หน่อยดู
เติมอะไรเติมผักชีลงไปอีก
โชว์หน่อยดูโชว์หน่อยดู
เดี๋ยวโชว์ไอ้นี่ก่อน โชว์ไข่กบหน่อย
นี่คือว่าบ้านเราเลยนะเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับคือว่าเรา ไปหากันมาเมื่อคืนนี้ผมได้หลายตัวมากเลยแต่ว่าพ่อครัวเนี่ย เขาได้แค่ตัวเล็กๆตัวเดียว
หม้อไปไหน
นี่ครับ
ไข่กบนะครับ อันนี้ไข่กบ สุดยอดเลยครับ
ครับ <laughs>
แกงอ่อมไข่กบ เต็มทัพพีเลยครับ ของอร่อยมากเลยครับ
เอ
<laughs> อีสานบ้านนาแล้วเนาะ
อนะ อีสานบ้านเฮาแมน
ครับ
หาอยู่หากินแบบนี้แหละเพื่อนๆนะครับ คือก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเรา
ครับ
รอไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านไหนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หาอยู่หากินบ้านแบบบ้านๆเลยแกงเขาเรียกแกงอ่อม
แกงอ่อมกบ
แกงอ่อมกบนะครับ อย่างพี่ใบไม้บอกแกงอ่อมกบ
อร่อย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 ได้
นะครับ ขาดมะเขือนะใช่ไหมแต่ว่า เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะครับซดแล้วชิมกินได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
โอเคปิดไฟแล้ว มาอยู่ตังถิ่นตังแดน
หางหน่อย
ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชิมแกงอ่อมกบกันครับผม บ๊ายบายนะครับ